สวัสดีครับ ก็กลับมาเจออีกแล้วนะครับ หลังจากคราวที่แล้วที่เราได้ปล่อยคลิปออกไปเนาะ มันก็จะเป็นเรื่องของเรามาแนะนำในทีม I am Developer นะครับ วันนี้เนี่ยอยากจะมาอธิบายในรายละเอียด แล้วก็ว่าใน I am Developer เนี่ยเราทำอะไรนะครับ แล้วก็รวมถึงมันจะมี service ที่คลิปที่แล้วเนี่ยผมพูดเกริ่นไปแล้วหลายๆหลายๆส่วนเนาะ ก็เลยอยากจะมาอธิบายในรายละเอียดนะครับ ซึ่งวันนี้ไม่ได้มาคนเดียววันนี้ชวนคุณวิกับบอลมาด้วยนะครับ วินี่เป็น manager เนาะที่ดูทีม
ค่ะ
อยู่ แล้วก็บอลเนี่ยมีประสบการณ์ในเรื่องของการเป็น team lead ทำ S4 Project เนี่ยมาหลายหลายหลายครั้งแล้วนะครับ เดี๋ยวอาจจะเชิญแนะนำตัวก่อน <laughs>
วิค่ะตำแหน่ง manager นะคะ มีหน้าที่ดูแลทีมแล้วก็ช่วย support น้องๆในทีมค่ะ
ครับ
ครับชื่อบอลครับ team lead ครับ เป็นผู้ที่นำทีมไป develop ในโครงการต่างๆขององค์กร
ซึ่งวิเนี่ยเขาก็จะมีประสบการณ์ในการทำทีมเนาะคุมทีมน้องประมาณ10 20 คนเกือบ20 คนได้
ได้
แล้วก็บอลเนี่ยจะมาแชร์ในเรื่องของการทำโปรเจกต์ครับ ว่าเขาหลังจากที่มันมี S4 HANA เนี่ยเวลาเขาไป implement ในโปรเจกต์เขาเป็น team lead เนี่ยมันมีผลกระทบยังไงบ้างเนาะ ก็น่าจะเปลี่ยนแปลง ซึ่งวิทำABAP มายัง
นานมากค่ะ อืม
<laughs> 10 กว่าปีได้ไหม
อืม
ก็พอๆกันกับบอลเนาะ
พอได้ อืม
อยากให้เล่านิดนึงว่าหลังจากเราทำมา10กว่าปีตอนนี้ไอ้คำว่าอาบับมันเริ่มหายไปแล้วเนาะมันเริ่มมีคำศัพท์ประหลาดๆโผล่มาเต็มไปหมดเลย อยากจะถามว่าในมุมมองของคนที่ผ่านมา10กว่าปีเนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหมในฐานะที่เราเป็น SAP Developer
ค่ะ มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายอยู่แล้วค่ะ ตั้งแต่ยุค 4.7 เนาะมา ECC6 แล้วก็มา
4.7 ใช่
S4 HANA
ครับ
ก็เราก็ต้องปรับตัว เพราะว่าเราคือ developer
ครับ
ค่ะ ต้องปรับตัวอยู่แล้วในให้ทันในแต่ละยุคแต่ละสมัยของ SAP ที่มันก้าวไปใช่ไหมคะ
ครับ
ซึ่งในปัจจุบันเนี้ยค่ะ มันใน S4 HANA เนี่ยค่ะ มันมีตั้งแต่ on premise เนาะแล้วก็ทำ on cloud ที่ทำให้มันมีความปลอดภัยสูงนะคะ แล้วก็มีระบบการวิเคราะห์ข้อมูลปริมาณเยอะๆ อย่าง Embedded Analytic Report
ครับ
ค่ะ มี Fiori ที่สามารถมีนะสามารถทำให้เราใช้ในมือถือได้ แล้วก็มีหน้าตาสวยงามเนอะเป็น
เป็น web-based
ใช่ให้
ใช่ไหม
friendly ต่อ user ค่ะ
ครับ ก็จะเห็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากเลยเนาะ
ค่ะ
ในฐานะที่เราเป็น ไอ SAP Developer เนี่ย มันก็จะต้องปรับตัวไปเรื่อยๆ
อืม
ทีนี้แล้วในมุมของทีม lead อะเป็นไงมั่ง เวลาเราเข้าไปในโปรเจกต์มันเปลี่ยนไปเยอะไหม S4 HANA
ครับ สิ่งที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยเทคโนโลยีต่างๆที่เข้ามาเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยสามารถพัฒนาโครงการไปได้รวดเร็วยิ่งขึ้นครับ
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็น tool หรือ syntax ต่างๆเนี่ยมันยกระดับการพัฒนาระบบเนี่ยเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถใช้งานได้รวดเร็วยิ่งขึ้น
อืม
ในระดับเดือนๆเลย
อืมมันก็จะทำให้เราพัฒนาได้เร็วขึ้นเพราะว่า
ใช่
tool มันก็ตอบสนองเรามากขึ้นเนาะ
ครับ
แล้วในเรื่องของ tool มันก็จะมี tool เพิ่มเติมเข้ามาอย่างพวก Fiori ต้องใช้พวก JavaScript
ใช่ครับ
หรือมีใช้ Eclipse ด้วยในการเขียน
ใช่
ABAP เนาะ
ครับตอนนี้คือเราไม่ได้หยุดอยู่ที่ภาษา
จะ
ABAP อย่างเดียว
ใช่
อืม
ครับ
เปลี่ยนชื่อตัวเองว่าไม่ใช่ ABAPer แล้วเราเป็น Developer นะเป็น SAP Developer เนาะ ซึ่งวันนี้ก็เลยจะมาชวนคุยแหละว่าในฐานะที่อย่างวิเป็น manager ดูน้องเกือบจะ20 คนเนี่ยที่มี
ค่ะ
ABAP เรียกว่า ABAP แหละ
อืม
<laughs> ที่มี Developer อยู่ในทีมเนี่ยเรามีวิธีการดูแลบริหารจัดการทีมยังไงบ้าง
อื
อืม
มคือวินะคะในฐานะที่เป็น manager เนี่ยวิก็แบ่งทีมออกเป็น
อืม ครับ
สองส่วนคือส่วนแรกค่ะก็ดูส่วนของ innovation ใหม่ๆที่พัฒนาไปเรื่อยๆใช่ไหมคะส่วนอีกทีมหนึ่งเนี่ยก็เป็นทีมที่ทำงานลงโปรเจกต์แล้วก็อยู่ใน
อืม
Hub methodology ค่ะ
ครับอ๋อมี
ค่ะ
Hub methodology ด้วยน่าสนใจ่มากคำนี้เดี๋ยวอาจจะ
ใช
ขอเอามาแชร์นิดนึงว่า Hub methodology เป็นยังไงเนาะ ลองอธิบายได้ไหมว่า
อืม
Hub methodology เราทำอะไร
ได้ค่ะก็คือ
อืม
Hub methodology อะค่ะก็จริงๆแล้วอะเกิดมาจากสถานการณ์ปัจจุบันเนอะยุคโควิดของเราเนี้ยเราก็เริ่มให้น้องๆในทีมเนี่ยมีทำงาน
อืมอืม ครับ
work from anywhere กัน
อืม
แล้วก็เลยเกิด Hub methodology ขึ้นมา
ครับ
ค่ะ
อ๋อก็คือเราอาจจะไม่ได้เขาไม่ให้เราไปนั่งแล้วเพราะว่ามันมีโควิดเขาไม่ได้ให้เราไป
อืม ใช่
on project แล้ว
ค่ะ
อ๋อ
อืม
แล้วมันสร้าง
อืม
benefit ให้กับลูกค้ายังไงไหมในมุมของ Hub
ค่ะอ๋อมีแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราอ่ะสามารถ clear cut ความต้องการของลูกค้าได้อย่างชัดเจนแล้ว
อืมอืม
Hub methodology เนี่ยค่ะจะทำให้เราอ่ะมีน้องในทีมที่ คอย support ให้กับคุณลูกค้าได้
อืม
อืม
ครับ
แล้วน้องในทีมของเราก็มี skill หลากหลายที่เตรียมพร้อมที่จะคอย support กับลูกค้าอยู่แล้วค่ะ
อืมคือเหมือนอย่างเมื่อก่อนเวลาเราไป
อืม
on project ใช่ไหมครับเราจะบอกว่าเอ๊ะไปเลยสี่คนนี้ทำงานที่โปรเจกต์นี้แต่ตอนนี้คือเราอาจจะเอาน้องในทีมเรา26คนเนี่ยมาช่วยกันทำงานนี้ได้มันทำให้งานเราเสร็จเร็วขึ้นเพราะว่าเรามี
อืม อืม
resource ที่เราเป็น hub methodology อยู่
ค่ะ
ตรงกลางเนาะ
อืม
ทีนี้แล้วในมุมของทีม lead เวลาเราเข้าไปเนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนเยอะไหม
ครับอย่างที่กล่าวไปว่าตอนนี้เราไม่ใช่ ABAPer นะครับเราเป็น Developer
อ่า
เทคโนโลยีใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือเราต้องเรียนรู้ skill ต่างๆให้มากขึ้นครับเพื่อ consult ลูกค้าให้ solution ที่ดีที่สุดกับลูกค้าในการแก้ปัญหาต่างๆของเขาครับ
ครับ
อืม
อืมมันก็ จะเรียกว่ามันเปลี่ยนก็เปลี่ยนไปเนาะ
ใช่
แล้วก็เราก็ต้องปรับตัวมากขึ้นบางทีลูกค้ารู้เยอะกว่าเราอีก
อืม
ใช่
ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ข้อมูลมันหาง่ายแล้วก็เทคนิคมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเราก็ต้อง
อืม
catch up ทีมไปเรื่อยๆเนาะ การที่เราบอกว่า ABAP เนี่ยมันเปลี่ยนไปละเราอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ wording นี้ละเรา เรียกตัวเองว่าเป็น SAP Developer มากกว่าเนาะมันก็เลยทำให้ ในเชิงของ I AM Consulting นะครับเราก่อตั้งทีมขึ้นมาเรียกว่า I AM Developer ซึ่ง I AM Developer ของเราเนี่ยมันก็คือการทำ ABAP นั่นแหละแต่จริงๆแล้วในเชิงของการในทำแบ่งทีมออกมาอย่างเงี้ยครับในทีมย่อยๆของเราเนี่ยเราก็แบ่งทีมตาม skill set ด้วย ยกตัวอย่างเช่นนะครับในทีมคนที่เป็น ABAP เนี่ยมี convert ส่วนหนึ่งไปทำ Fiori Developer โดยเฉพาะเลยเนื่องจากว่าเราเล็งเห็นว่ายังไง S4 HANA ตัว Fiori UI เนี่ยมันมาแน่ๆเนาะ
อืม
เราก็ต้องมีทีมเพื่อจะ support เรื่องนี้นะครับหรือแม้กระทั่งในทีมที่เป็น ABAP เองเนี่ยเราก็เรียกเขาใหม่เรียกเขาเป็นทีม HANA เพราะว่าใน HANA Database หรือในการ develop ในเชิงของการเขียนโปรแกรมแล้วก็อัปเดตข้อมูลเนี่ย HANA มันมี tool ในการที่เมื่อกี้บอลก็อธิบายเด้อ CDS เองก็ดีมันมี tool ที่ทำให้เราสามารถทำงานได้เยอะขึ้นมากๆเลย หรือแม้กระทั่งเทคโนโลยีที่เป็นเรื่องของการทำ integration นะครับเราก็มีทีมที่โฟกัสในเรื่องนี้ แล้วก็มีทีม HR ด้วยที่สามารถ develop ฝั่งของ HRM HRD หรือแม้กระทั่ง
อืม
Success Factor เราก็สามารถทำได้ และเหนือไปกว่านั้นนะครับ เราก็มีทีม support ที่ดูแลในเรื่องของการ support AMO support เป็น ticket base สำหรับการทำเป็น IAM Developer ด้วย จะเห็นว่าการที่เราแบ่ง skill set แบบนี้ทำไมเราถึงต้องแบ่งแบบนี้ เนื่องจากว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนแปลงไปไวมาก แล้วเราต้องทำการ catch up มัน เราก็เลยมองว่าเราควรจะแบ่งทีมเป็น skill เพื่อเราสามารถโฟกัสให้มัน deep down เข้าไปได้มากขึ้น ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเพื่อพัฒนา skill และนำมันไปแชร์ให้กับลูกค้าของเราได้เนาะ
อืม
ผมว่าวิน่าจะเข้าใจเรื่องนี้ดีเลยใช่ไหม
อืม
ว่าวิลองเสริมได้ไหมในเรื่องนี้ว่าวิดูทีมยังไง ถ้า skill set มันต้องลึกลงไปขนาดเนี้ย
ใช่ค่ะแล้วก็จะทำให้ S4 อะค่ะให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเนาะเพราะว่าบางที่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
เราลงใช้ S4 แต่ว่าอาจจะ
อืม
ใช้ ไม่ครบทุก option ที่มีใน S4 เนาะ
อืมอืมครับ
แล้วก็จะดึงประสิทธิภาพออกมา
อืม
ให้ลูกค้าได้
เราก็จะแนะนำเขาได้คือเป้าหมายของเราคือคุณ
ค่ะ
ใช้ S4 HANA แล้วเนี่ย เราอยากจะให้คุณใช้ประสิทธิภาพมันได้เต็มที่
อืม
แล้วเราก็พัฒนา skill set บุคลากรของเราเนี่ยให้พร้อมเนาะกับ skill set ใน S4 และสามารถนำไปแนะนำลูกค้าได้จริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณ Implement กับเรา เราก็จะสามารถเอา
อืม
skill set พวกนี้มาช่วยคุณพัฒนาต่อยอดได้ ถูกไหม
อืมถึงแม้ไม่ได้ใช้
เออ
S4 นะคะใช้ ECC6 เนี้ยเราก็ช่วยอัปเกรดให้ทีมให้งานของคุณเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นได้นะคะอืมื
อืมอืม อืม อ มก็ไม่ได้แค่ S4
ค่ะ
บางคนยังไม่พร้อมจะไปเขาสามารถต่อยอด
ใช่
ECC ได้ด้วย
อืม
อาจจะมี solution ที่เราจะเสริมเข้าไปได้นะครับ และในมุมของทีม lead บ้าง เวลาเราไป on project S4 อย่างเงี้ยด้วย skill set พวกนี้มันต่างกันไหมชีวิตมันต่างกันไหม
การที่เรามี skill set ที่หลากหลายแบบนี้นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าใจ landscape ของลูกค้าได้ดีขึ้นทำให้เราสามารถหา
อืม
solution ที่ดีที่เหมาะกับลูกค้าได้มากขึ้นครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ต้องมีการใช้จ่ายเยอะในการแก้ pain point ต่างๆครับผม
อืม ก็ มันก็จะมีมุมมองเรื่องพวกนี้แหละ มันเลยเป็นเหตุผลที่ในทีม I am Developer มีทีม Fiori ทีม Integration เดี๋ยวพอ on project ด้วยความที่เรามี HUB methodology ด้วยอ่ะ มันก็จะสามารถทำให้เราแบบ มี resource ที่จะ support แต่ละโปรเจกต์ได้อย่างเพียงพอ และรวมไปถึง skill set ด้วย แล้วก็เรามีแบ่งทีมด้วยใช่ไหมที่เป็นดู innovation โดยเฉพาะเลย
ใช่
เพื่อที่จะ catch up ไอ้พวกนี้เพราะว่าเห็น S4 มันออกใหม่ทุกปีเลย
อืม ใช่
<laughs> เวอร์ชันออกใหม่ทุกปีเราก็ต้องมีเรื่องพวกนี้ที่จะให้น้องเขาไล่
อืม
study ต่อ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 กันไป โดย goal เราก็คือการที่คุณ on S4 แล้วคุณควรจะใช้มันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ
อืม
มากกว่าเนาะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เฉพาะแค่ว่าเราต้องไป on project นะ เราถึงจะ ให้ความรู้หรือว่าแนะนำเขาได้ เราก็เลยมองว่าเราอยากจะทำ service ตัว providing ขึ้นมาว่า เราจะจัดเวิร์กช็อปให้คุณในเรื่องของการทำ development check up โดยที่ไม่ต้องยังไม่ต้องซื้อก็ได้ ยังไม่ต้องซื้อก็สามารถจะมาแนะนำได้ เราอยากให้ skill set พวกนี้ไปอยู่กับลูกค้าจริงๆ เราก็เลยจะ provide service ตัวนี้มาให้นะครับ กับอีก 2 ตัวที่วันนี้จะอธิบายให้ฟังก็คือเรื่องของ outsourcing service ด้วยความที่เรามี skill set ที่ specific แล้วก็เรามองว่าเราสามารถตอบโจทย์เรื่องพวกนี้ได้เนี่ย เราก็จะมี outsourcing service ด้วย ซึ่งจะอธิบายในลำดับถัดไป แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของตัว Enterprise Application Development ที่เรามองว่าคุณทำ S4 เสร็จแล้วนะครับ แล้วคุณอยากจะขยับขยายพัฒนาอะไรที่เป็น SAP ก็ดีหรือเป็น non SAP ที่มันต่อยอดจากระบบ S4 ที่เป็น Digital Core ของคุณเนี่ย เราก็พร้อมที่จะพัฒนา จะเห็นว่าวันนี้เรา provide มาตั้งแต่เริ่มเลยนะ 3 ตัวนะตัว Workshop Development Checkup นะครับ แล้วก็ทำ Outsourcing Service ด้วย หลังจากคุณ implement SAP เสร็จ แล้วก็ทำ enhancement ตัว Enterprise Application Development 3 ตัวนี้ครับ เรื่องของ I am Development Check-up มันคืออะไร มันต้องเล่าให้ฟังนิดนึงก่อน คือ เรา keyword ของเราคือ คนขายไม่ได้ทำคนทำไม่ได้ขาย หมายถึงว่าบางทีการที่เราขายโปรเจกต์อะ เรายังไม่รู้ความต้องการของเขาจริงๆเลย แต่เราก็นำเสนอ solution ไปแล้วเนาะ
ครับ
เราก็เลยมากับมุมมองที่ว่าเราอยากทำ Technical Review Check Up กับลูกค้าก่อน ด้วยความที่เรามี knowledge อย่างที่อธิบายไปเนี่ย เราอยากจะรู้สึกว่า เราลองมาคุยกันก่อนไหม เราจัดเวิร์กช็อปกันก่อนไหม เพื่อที่จะมาทำความเข้าใจก่อนว่าสิ่งที่ลูกค้ามีนะครับ วันนี้สิ่งที่ลูกค้ามีเนี่ย มีอะไรอยู่ในมือบ้างเนาะหรือเราเรียกว่า Review IT Landscape แล้วกัน เราจะมาร่วมศึกษาระบบว่าปัจจุบันเนี่ย as is ระบบของคุณเนี่ยมีอะไรบ้าง หลังจากที่เราเข้าใจ as is แล้วเนี่ย เราก็จะพร้อมที่จะรับฟังปัญหา แน่นอนในแต่ละจุดบางที่จิ้มไปยังมี pain point ต่างๆ เราก็จะมาร่วมรับฟังปัญหาก่อน แล้วก็มาแนะนำว่าปัญหาพวกนี้มันจะแก้ไขได้อย่างไรบ้างใช่ไหม เออซึ่งบางปัญหาอย่างบอลไปเจอมาอย่างเงี้ย มันเป็นไงบ้าง
ครับ อย่างที่เจอมาเนี่ยครับ
อืม
ก็จะเป็นการต่อยอดระบบครับ การต่อยอดระบบครับ ซึ่ง business process เนี่ยมันได้พัฒนาเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆแล้ว แต่ว่าลูกค้าเนี่ยอยากจะต้องการพัฒนาระบบที่ตอบสนองกับ
อืม
business process ของเขา เราก็เลยมีการเข้าไป
อืม
เพิ่มตรงนี้หรือจะเป็น pain point ที่ทางลูกค้าได้เจอ เราก็สามารถเข้าไปแก้ไขตรงจุดนั้นได้
อืม
เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องลงทุนกับระบบใหม่เป็นเงินมหาศาลครับ
ใช่คือบางทีเราไปเจอเนี่ย
อืม
บาง pain point เราแก้ได้แป๊บเดียวเนาะ เราแก้ด้วยปัญหาบางจุดทำ
ใช่
tuning บางอย่าง หรือปรับเปลี่ยน business process บางอย่าง พัฒนา customize เพิ่มเติมบางอย่าง
ครับ
ไม่จำเป็นจะต้องลงไปทั้งระบบ
ใช่
แล้วมันอาจจะไม่ได้แก้ pain point ที่เขามีด้วย อันนี้คือเราต้องเข้าใจใน as is ของเขาก่อนนะ หลังจากที่เราเข้าใจเขาได้จริง ๆ เข้าใจคุณลูกค้าได้จริง ๆ แล้วเนี่ย เราอาจจะต้องมา ถึงจุดที่เราจะมาเสริมและแนะนำเทคโนโลยีที่จะมาช่วยเขาพัฒนา เช่น ทำ integration ไหม ถ้าคุณมี integration เยอะ อาจจะต้องทำ middleware ไหม เพื่อที่จะสามารถ centralize monitoring ได้ หรือในมุมมองของการ extend solution บางอย่างไปพัฒนา enterprise application ในSAP Cloud Platform ดีไหม หรือเราจะอัปเกรด นี่ปัญหาคลาสสิกมากเลยนะ
อืม
จะอัปเกรด S4 ได้ไหม อัปเกรดแล้วอะไรดีขึ้นบ้าง เราก็จะพร้อมที่จะมาช่วยแนะนำเรื่องพวกนี้ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยครับตัว IAM Development Check-up เนี่ย result ของมันเนี่ยมันก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น Digital Roadmap ย่อมๆแล้วกัน
อืม
ที่จะเอาให้ IT เนี่ยเขามีเหมือนมี roadmap ว่าเขาจะพัฒนาระบบอะไร แก้ pain point จุดไหน และ implement ระบบเพื่อที่จะ benefit อะไร แล้วก็เป็นแนวทางที่มันเกิดจากการร่วมมือกัน มาวางแผนกับ IT กับเราเนาะแล้วก็มาพัฒนาต่อยอดแล้วเขาก็จะถือแผนเนี้ยนำไปพัฒนาในอนาคตได้ อันนี้เป็นไอเดียหลักๆของ I am Development Check Up ครับว่าเราอยากจะช่วยเหลือทางทีม IT จริงๆ แล้วก็เรามีความเข้าใจใน SAP Product จริงๆ แล้วเราก็มีแนวคิดแหละครับว่าเราจะไม่ได้สักแต่จะขายของเนาะเราจะพยายามช่วยเหลือคุณในมุมมองหลายๆ มุมมองจริง ก็ตัว service ตัวถัดไปนะครับ ก็เป็นตัวของ outsourcing service นะครับ หลังจากที่เรามีการ implement ยกตัวอย่างเรามีการ implement S4 ไปจนจบเนาะเราก็อยู่กับลูกค้า 6 เดือน 1 ปี หลังจากนั้นเนี่ยพอเขาพัฒนาออกเสร็จหมดแล้วเนี่ย เราก็ยกทีมมันออกไป
อืม
pain point มันเกิดมาตอนนั้นแหละ ถูกไหมเดี๋ยวเวลาเราไป implement กับลูกค้าเสร็จปุ๊บเนี่ยนอกเหนือจากการทำโปรเจกต์แล้วเนี่ยเขาก็จะต้องอยู่ด้วยตัวเองได้ พอเขาใช้งานไป 3 เดือนปุ๊บความต้องการมาแล้ว ความต้องการเล็กๆ น้อยๆ เขาเริ่มรู้แล้วว่าเขาอยากจะได้อะไร เขาเริ่มรู้แล้วเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไร business เขาก็เปลี่ยนแปลงไปเขาก็อยากจะพัฒนาเพิ่มเติม มันก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เรามองว่าเราอยากจะ provide ตัว outsourcing service ตัวนี้ขึ้นมานะครับ หลักๆของการใช้งานคือมันจะมีการต่อเนื่องแหละของการพัฒนา แล้วเราก็ยินดีพร้อมที่จะปรับเปลี่ยน กับอีกมุมมองหนึ่งคือในมุมมองที่บางทีบาง IT ทีมสามารถพัฒนาได้ครับ แต่มีความต้องการที่มันมากเกินไปกับที่ทาง IT ก็จะพัฒนาไหวเนาะเราก็จะเข้าไปช่วยเขาได้แหละ
อืม
แล้วเราก็เป็นผู้เชี่ยวชาญอยู่แล้ว เราก็สามารถแนะนำได้พัฒนาโปรแกรมเพิ่มเติม แนว maintain skill set หรือเราอยากจะช่วยเขาจริงๆในมุมมองของการที่เขาแนะนำเขาอะ่ะ เหมือนเราก็ดูแลเขาไปโดยตลอดเนาะ
อืม
อืม
ใช่ค่ะบางทีเราก็สามารถแนะนำเขาในโปรเจกต์ที่เขาอยากได้ความต้องการเพิ่มเติมที่ไม่ได้ใหญ่มากเนอะใช่ใช้ระยะเวลาไม่นานอย่างเงี้ยแล้วก็ไปช่วยเหลือเขา
อืม อ่า ใช่ใช่ใช่ อืม อืม
ด้วยใช้การใช้
ไอตัว outsourcing service นี่แหละ
outsourcing service
ใช่ไหม
ใช่หรือว่าอาจจะมี report บาง report ที่เขาใช้ไปแล้วเขาอยากจะ
ครับ
tuning ให้มันเร็วขึ้นหรือว่าเพิ่ม
อ่า เร็วขึ้น อ่า
logic
โอเค
ที่ช่วยเขา
งานเล็กๆรับไหม
รับค่ะอืม
เออรับนะ โอเค ก
อืม
็ คือไม่ได้เชิงงานเล็กๆหรอก แต่เรามีความเข้าใจจริงๆ
อืม
บางทีเนี่ย
อืม
งานจุกจิกเราก็ยินดีพร้อมที่จะช่วย พร้อมที่จะ support ด้วยความที่เรามี
อืม
HUB methodology อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
เรามี resource ที่พร้อมที่จะ support เรื่องพวกนี้นะครับ แล้วก็มีความเชี่ยวชาญแหละ
อืม
ครับ
ในมุมของบอลเป็นไงบ้าง
ครับก็ในทุกวันนี้ครับโลกของเราเนี่ยมันหมุนไปอย่างเร็ว แล้วก็ business process ของลูกค้าเนี่ยก็เปลี่ยนไปในแต่ละเดือนนะครับ
อืม
ทำให้ไอ้ outsourcing service เนี่ยสามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้โดยการเราเข้าไปพัฒนาต่อยอดจากสิ่งที่ลูกค้ามีอยู่ครับไม่ใช่ระบบของลูกค้าเนี่ยจะหยุดนิ่งหลังจาก implement เสร็จเท่านั้นครับ
อืม
อืม
ก็มันเปลี่ยนไปเนาะโควิดโควิดแล้วก็เขาก็พัฒนาเปลี่ยน
ใช่
business process เขาไปเรื่อยๆใช่ไหมแล้วถ้ามันเปลี่ยนระบบก็ต้องเปลี่ยนตาม
ใช่
อืม
แต่อีกมุมมองนึงคือบางที IT แบบ IT maintain skill ไม่ไหวแล้วอะ เพราะว่ามันเปลี่ยนไปทุกวันจริง S4 เวอร์ชันใหม่มา มันก็เปลี่ยนอีก
ค่ะ
ก็ไม่ต้องกลัวคือในทีม I am Developer ของเราครับ เรามีทีม Innovation ที่ดูแลเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
อืม
อะไรใหม่ๆเราก็พร้อมจะ catch up วิธีการเขียนเปลี่ยนไปเราพร้อมจะ catch up เพราะฉะนั้นเนี่ย การทำ outsourcing service บางทีอาจจะ save fixed cost ของทางลูกค้าได้ด้วย ก็อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งเลยครับที่เราพร้อมที่จะ เปิดตัวแล้วก็ทำตัว
อืม
outsourcing service ตัวนี้เป็น outsourcing service ที่มีคุณภาพ
ใช่ครับ
อืม
ครับ หลังจากที่เราทำ outsourcing service ให้คุณแล้ว implement เสร็จแล้วทำ outsourcing service support คุณอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับ มันมี requirement อีกอันหนึ่งที่เราคิดว่า service ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์เลย คือเรื่องของ Enterprise Application Development Enterprise Application Development คืออะไร คือเรามองอย่างนี้ครับ เรามองว่าในมุมมองของการพัฒนา S4 เนี่ย มันคือ Digital Core ใช่ปะ
อืม
มันก็คือ Core SAP FI CO MFSD คือ Core Business ที่เราปิดบัญชีกันในระบบนี่แหละ แต่แน่นอนว่าอย่างที่บอลพูดคือ Business เขาเปลี่ยนตลอด เขาพัฒนาตลอด มันจะมีการที่เราจะมี business process ใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลาที่มันอยู่นอก Digital Core ครับ บางทีเนี่ยเขาอยากจะพัฒนาฝั่งของ Logistics Supply Chain เขาก็จะมีแอปพลิเคชันอะไรเต็มไปหมดเลย หรือบางทีฝั่งขาย CRM ฝั่งซื้อ Purchasing หรือฝั่งของ Plant Maintenance อะไรพวกนี้มันก็จะมีแอปพลิเคชันที่เขาอยากจะต่อยอด business ของเขาเต็มไปหมดเลย ที่เราจะเรียกว่า Enterprise Application เนาะ อันนี้เป็น service ที่เราอยากจะเน้นย้ำเลยครับว่าเราไม่ได้แค่เก่งแค่ในตัวของ Digital Core แต่เราสามารถต่อยอด Business ของคุณพัฒนาต่อยอดไปได้ด้วยในเรื่องของการทำ Enterprise Application ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่นเราอยากจะพัฒนาอะไรสักอย่างหนึ่งเป็น Enterprise Application Gate นะครับ เราสามารถพัฒนาอยู่บน SAP Cloud Platform ได้ แล้วก็ทำ Business Process อยู่บนนั้นเลยพัฒนา Workflow Development อยู่บนนั้นได้นะครับ หรือแม้กระทั่งอะไรที่เป็น non SAP Development เราก็พร้อมที่จะ support นะ ก็ลองมาคุยกันดู เพราะฉะนั้นเรามองถึงว่าเนี่ย Digital Core ของเรา เราทั้งมันแข็งแรงละ เราพัฒนาเราดูแลด้วย outsourcing service ของคุณ แล้วเราก็ต่อยอดเป็น Application Development Application Enterprise Application Development ในตัวนี้ได้ด้วยเนาะ บอลมีไปทำมาแล้วป่ะ
ใช่ครับจากประสบการณ์ที่เคยทำนะครับ ปัจจุบันเนี้ยทุกคนอยากจะสามารถทำงานที่ไหนก็ได้ครับมันเลยเกิด ตัว Enterprise Application ตัวหนึ่งที่ผมเคยไปพัฒนามาก็คือตัว AP Process ครับซึ่งตัวเนี้ยก็คือทางผู้บริหารเนี่ยสามารถที่จะอนุมัติการจ่ายเงินเนี่ยจากที่ไหนก็ได้ไม่จำเป็นที่ต้องเข้าออฟฟิศมาเพื่อกดอนุมัติจ่ายเงินครับ
ซึ่งก็พวกนี้มันเป็น process ต่อยอดจาก
ใช่ครับ
digital core นั่นแหละ
ใช่ครับ
สุดท้ายมันต้องมาปิดบัญชีเนี่ยอธิบายกันตรงๆเลย แต่เขาก็มี process ข้างนอกที่เราก็เอาไป develop อยู่ข้างนอก SAP ด้วย
ใช่ครับ
นะครับ ไม่ได้มันไปอยู่ใน S4 อย่างเดียว จะเห็นว่า ทั้งหมดที่เรายกตัวอย่างมากับ service ที่เรา support อยู่ตรงนี้ครับ เรามองว่าเรามองตั้งแต่ตัว development check up เนาะ แล้วก็เรื่องของ outsourcing service แล้วก็ enterprise application development ทีม I am Developer จริง ๆ แล้วไม่ได้มีแค่ 20 คนนะ
อืมใช่
เรารวมร่างกันเนี่ยเราอยู่ประมาณ 50 กว่าคนครับ เรามี SAP Developer หรือ Non SAP Developer เนี่ยอยู่ในทีมเราเยอะมาก แล้วก็ skill set ก็พัฒนาอยู่ตลอด เราก็เลยมองว่าในมุมของ I am Consulting เองเนี่ยเรามีความมั่นใจจริงๆครับว่า I am Developer พร้อมที่จะมีประโยชน์กับทางลูกค้าแน่ๆ ผ่านวิธีคิดผ่านแนวคิดไม่ว่าจะเป็นเวิร์กช็อปผ่านการ support เรื่องของ Outsourcing Service ผ่านการพัฒนา Enterprise Application Development ที่เรานำเสนอไปนะครับ ก็เราก็ขอยืนยันครับ แล้วก็มั่นใจจริงๆว่าทีม I am Developer มีบุคลากรที่มีประสิทธิภาพ และสามารถนำไปใช้งานได้จริง ๆ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจยังไงก็ลองเข้ามาคุยกันก่อน ลองเข้ามาพูดคุยกันติดต่อกันได้ครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจ I am Development Check Up นะครับ Outsourcing Service Enterprise Application Development นะครับ สามารถติดต่อ I am Consulting ได้เลยครับ
ฝาก I am Developer และมาร่วม Create Exciting Future กับเรานะคะ